พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 44 พระดำรัสซึ่งมีมาถึงเยเรมีย์เกี่ยวกับชาวยิวทั้งปวงที่อาศัยอยู่ในอียิปต์ล่าง ที่มิกดล ทาปานเหต เมมฟิส และอียิปต์ตอนบน ความว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เจ้าได้เห็นภัยพิบัติใหญ่หลวง ซึ่งเราได้นำมายังเยรูซาเล็ม และหัวเมืองทั้งปวงของยูดาห์แล้ว ทุกวันนี้ต้องตกอยู่ในสภาพถูกทิ้งร้างและปลักหักพัง เพราะความชั่วที่พวกเขาได้ทำ เขายั่วให้เราโกรธโดยเผาเครื่องหอมและนมัสการพระอื่นๆ ซึ่งเขาก็ดี เจ้าก็ดี หรือบรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลายก็ดี ล้วนไม่เคยรู้จักมาก่อน เราส่งผู้เผยพระวจนะ ผู้รับใช้ของเรามาเตือนเขาครั้งแล้วครั้งเล่าว่า อย่าทำสิ่งที่น่าชิงชังที่เราเกลียดนี้ แต่เขาก็ไม่ฟังหรือใส่ใจ ไม่ยอมหันกลับจากความชั่วร้าย หรือหยุดเผาเครื่องหอมให้พระต่างๆ ฉะนั้นเราจึงเทโทสะเกรี้ยวกราดของเรา ให้มันโหมกระหน่ำลงมาเหนือหัวเมืองต่างๆของยูดาห์และถนนหนทางในเยรูซาเล็ม และทำให้เมืองเหล่านี้กลายเป็นซากปรักหักพัง ถูกทิ้งร้างเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ บัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เหตุใดพวกเจ้าจึงนำหายนะมาสู่ตนเอง โดยพรากผู้คนทั้งหญิงและชาย ลูกเล็กเด็กแดงมาจากยูดาห์ทำให้พวกเจ้าไม่เหลือสักหยิบมือเดียว เหตุใดจึงยั่วเราให้โกรธด้วยรูปเคารพที่เจ้าสร้างขึ้น โดยการเผาเครื่องหอมแก่พระอื่นๆ ในแผ่นดินอียิปต์ซึ่งเจ้าได้มาอาศัยอยู่ เจ้าจะทำลายตัวเอง และทำตัวให้ตกเป็นเป้าของคำสาปแช่ง และเป็นคำเปรียบเปรยในหมู่ประชาชาติทั้งหลายในโลก เจ้าลืมความชั่วซึ่งเหล่าบรรพบุรุษและบรรดากษัตริย์กับราชินีแห่งยูดาห์ได้ทำแล้วหรือ ตลอดจนความชั่วของเจ้าเองกับภรรยาในดินแดนยูดาห์และตามถนนหนทางในเยรูซาเล็ม จวบจนทุกวันนี้ พวกเจ้าไม่ได้ถ่อมกายถ่อมใจหรือยำเกรง หรือปฏิบัติตามบทบัญญัติและคำบัญชา ซึ่งเราตั้งไว้ต่อหน้าเจ้ากับบรรพบุรุษของเจ้า ฉะนั้นพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราตั้งใจจะนำภัยพิบัติมาเหนือเจ้า และทำลายล้างยูดาห์ให้หมดสิ้น เราจะลงโทษชนหยิบมือที่เหลือของยูดาห์ซึ่งตั้งใจจะมาตั้งรกรากในอียิปต์นี้ พวกเขาจะพินาศสิ้นในแผ่นดินอียิปต์เพราะสงครามหรือการกันดารอาหาร ตั้งแต่ผู้ต่ำต้อยที่สุดจนถึงผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดจะตายเพราะสงครามหรือการกันดารอาหาร เขาจะกลายเป็นเป้าของการสาปแช่งและความสยดสยอง การดูหมิ่นเหยียดหยามและการตำหนิติเตียน เราจะลงโทษพวกที่อยู่ในแผ่นดินอียิปต์ด้วยสงคราม การกันดารอาหารและโรคระบาดเหมือนที่เราได้ลงโทษเยรูซาเล็ม ไม่มีสักคนในคนหยิบมือที่เหลือของยูดาห์ซึ่งไปอยู่ที่แผ่นดินอียิปต์นั้นจะหนีรอดหรือรอดชีวิตกลับไปยังดินแดนยูดาห์ซึ่งเขาอยากกลับไปอยู่ จะไม่มีใครได้กลับไปเว้นแต่ผู้ลี้ภัยไม่กี่คน แล้วผู้ชายทุกคนที่รู้ว่าภรรยาของตนได้เผาเครื่องหอมถวายเทพเจ้าต่างๆ พร้อมกับผู้หญิงทุกคนที่นั่น ซึ่งมารวมตัวกันเป็นชนกลุ่มใหญ่ รวมทั้งบรรดาผู้อาศัยอยู่ในอียิปต์ตอนบนและตอนล่าง จึงตอบเยเรมีว่า เราจะไม่ฟังถ้อยคำซึ่งท่านอ้างพระนามพระยาเวห์มาพูดกับเรา เราจะทำทุกอย่างตามที่เราได้พูดไว้อย่างแน่นอน คือเผาเครื่องหอมถวายเทวีแห่งสวรรค์ และรินเครื่องดื่มบูชาถวายพระนาง เหมือนที่เรากับบรรพบุรุษ ตลอดจนเหล่ากษัตริย์ของเราและบรรดาข้าราชการได้ทำในหัวเมืองต่างๆของยูดาห์ และตามถนนหนทางในเยรูซาเล็ม ครั้งนั้น เรามีอาหารกินเหลือเฟือและสุขสบายดีไม่มีภัยอันตรายใดๆแต่เมื่อเราเลิกเผาเครื่องหอมถวายองค์เทวีแห่งสวรรค์ เลิกถวายเครื่องดื่มบูชาแด่พระนาง เราก็ไม่เหลืออะไร และต้องพินาศเพราะสงครามและการกันดารอาหาร พวกผู้หญิงพูดด้วยว่า เมื่อเราเผาเครื่องหอมถวายเทวีแห่งสวรรค์ รินเครื่องดื่มบูชาถวายพระนาง และทำขนมรูปพระนางถวายนั้น สามีของเราไม่รู้ไม่เห็นหรือ เยเรมีจึงกล่าวแก่พวกผู้ชายผู้หญิงที่ตอบเขานั้นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงจดจำและคิดถึงเครื่องหอมต่างๆที่ท่านกับบรรพบุรุษ ตลอดจนกษัตริย์และข้าราชการกับประชาชนถวายในเมืองต่างๆของยูดาห์ และตามถนนหนทางในเยรูซาเล็มหรือ เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่อาจอดกลั้นพระทัยต่อการกระทำชั่วร้ายและสิ่งน่าชิงชัง ซึ่งท่านทำนั้นต่อไปได้ ดินแดนของท่าน จึงตกเป็นเป้าของการสาปแช่ง เป็นดินแดนร้างไร้ผู้อยู่อาศัยดังเช่นทุกวันนี้ ก็เพราะท่าน ได้เผาเครื่องหอมและได้ทำบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้เชื่อฟังพระองค์หรือปฏิบัติตามบทบัญญัติกฎหมายและพระบัญชาของพระองค์ ภัยพิบัตินี้จึงเกิดแก่ท่านตามที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ แล้วเยเรมีย์ กล่าวกับประชาชนทั้งปวงรวมทั้งพวกผู้หญิงว่า ชาวยูดาห์ทั้งปวงที่อยู่ในแผ่นดินอียิปต์ จงฟังพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เจ้าทั้งหลายกับภรรยา ได้พิสูจน์ด้วยการทำตามสิ่งที่เจ้าสัญญาไว้ เมื่อเจ้ากล่าวว่า เราจะทำตามที่สาบานไว้ว่า จะเผาเครื่องหอมและถวายเครื่องดื่มบูชาแก่เทวีแห่งสวรรค์อย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้น ก็จงทำต่อไป ทำตามที่เจ้าสัญญาไว้ทำตามที่เจ้าสาบานไว้ แต่ชาวยิวทั้งปวงที่อยู่ในแผ่นดินอียิปต์นี้ จงฟังพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราปฏิญาณไว้ด้วยนามอันยิ่งใหญ่ของเราว่า ชาวยูดาห์ซึ่งมาอาศัยอยู่ในอียิปต์นี้ จะไม่มีสักคนได้เอ่ยนามของเราหรือปฏิญาณว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด เพราะเรากำลังจับตาดูพวกเจ้าเพื่อลงโทษ ไม่ใช่เพื่อให้มีความสุข ชาวยิวในแผ่นดินอียิปต์จะพินาศเพราะสงครามและการกันดารอาหารจนกว่าจะถูกทำลายหมดสิ้น ผู้ที่รอดจากสงครามและได้กลับจากแผ่นดินอียิปต์ไปยังยูดาห์จะมีอยู่น้อยนัก แล้วเมื่อนั้นชนหยิบมือที่เหลือทั้งหมดจากยูดาห์ซึ่งมาอาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์นี้ จะรู้ว่าถ้อยคำของเราหรือของเขากันแน่ที่เป็นจริง องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า นี่คือหมายสำคัญที่ทำให้เจ้ารู้ว่า เราจะลงโทษเจ้าที่นี่แน่นอน เพื่อเจ้าจะรู้ว่าถ้อยคำที่เราได้ลั่นวาจาไว้ว่าจะนำภัยพิบัติมายังเจ้านั้นจะเป็นจริง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะมอบฟาโรห์โฮฟรา กษัตริย์แห่งอียิปต์ไว้ในมือของศัตรู ผู้หมายเอาชีวิตของเขา เหมือนที่เรา ได้มอบกษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ แก่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน ศัตรูผู้หมายเอาชีวิตของเขา